ล่าสุดคือทงเท้งของเรานะฮะทงเท้งไม่ใช่ของเราของด้อมกีบนะทงเท้งของพวกเราชาวด้อมกีบนะฮะขึ้นเวทีปราศัยที่ราชบุรีนะฮะบอกว่าตอนไปลงพื้นที่ที่เชียงรายนั้นพรรคไม่ได้แจกของเพราะพรรคไม่ต้องการมีบุญคุณ พรรคไม่อยากสร้างระบบอุปถัมภ์ คนเดือดร้อนนะฮะโดนน้ำท่วมบ้านนะฮะท่วมหลังคาเรือนนั่งหิวน้ำนั่งรอคอยนะฮะอาหารข้าวสารอาหารแห้งนะฮะ ได้เห็นพี่เท้งลงไปพี่เท้งต้องเอาน้ำมาให้เรากินแน่เลยพี่เท้งบอกทนไปก่อนนะหิวไปเยอะๆนะเพราะว่าไม่อยากสร้างระบบการมีบุญคุณ ยายคุณยายหิวไหมโอ้ยายหิวมากเลยไม่อยากไม่ให้นะเพราะว่าไม่อยากมีบุญคุณ ยายหิวไปก่อนนะยายหิวไปก่อนนะเพราะว่า นโยบายพรรคผมคือไม่อยากสร้างระบบอุปถัมภ์ แต่ไม่เป็นไรคุณยายมาถ่ายรูปกับผมสักรูปหนึ่ง แค่ถ่ายรูปกับผมคุณยายก็อิ่มแล้ว ควายชิบหาย นะฮะพรรคไม่อยากสร้างระบบอุปถัมภ์ พรรคต้องการลงไปเพื่อร่วมทุกข์ร่วมสุขนะฮะพรรคต้องการลงไปเพื่อร่วมทุกข์ร่วมสุข มึงไม่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขครับนะฮะมึงเข้าไปพยายามที่จะ มึงเข้าไปทำคอนเทนต์ฮะ ถ้ามึงร่วมทุกข์ร่วมสุขเนี่ยมึงต้องไปติดบนหลังคากับเขาครับ นะฮะมึงต้องไปติดบนหลังคากับเขาครับมึงต้องไปว่ายน้ำครับมึงต้องว่ายน้ำไปช่วยเขาครับนะถ้าร่วมทุกข์สุขคือมึงต้องไปประสบปัญหาเดียวกับเขาครับ มึงไม่ได้ร่วมทุกข์ครับมึงไม่ได้ร่วมสุขด้วยฮะเพราะมึงไม่ได้ร่วมหาอะไรเลยครับคือมึงแค่เข้ามาเพื่อสร้างคอนเทนต์ฮะ และก็ย้ำนะฮะว่าการไปรับฟังเสียงสะท้อน และมองขอบคุณครับผม พี่อุ๋ยขอบคุณนะครับผมนะฮะและมองเข้าไปในแววตาผู้ประสบภัยการมองเข้าไปในแววตาผู้ประสบภัยสำคัญกว่าเรื่องแจกอาหารแจกน้ำ กูเพิ่งเข้าใจนะว่าชาวบ้านเขาอิ่มทิพย์ได้นะฮะ คือแค่ทงเท้งมองแววตาผู้ประสบภัยผู้ประสบภัยอ้าวป้าอิ่มแล้วหนูเท้งป้าอิ่มแล้ว ป้าจากป้าหิวน้ำเท้งมองแววตาป้าปุ๊บป้าอิ่มเลย พรุ่งนี้ป้าคิดก็แล้วกันว่าจะเอาอะไรแดกนะฮะ มองเข้าไปในแววตาผู้ประสบภัยสำคัญกว่าเรื่องแจกอาหารแจกน้ำมึงคิดว่ามันลิเกขนาดไหนอ่ะ คือพี่คิดว่ามันลิเกขนาดไหนอ่ะ คือกูไม่รู้ว่ามึงอยู่ในกูไม่รู้ว่ามึง คือนะฮะ กูว่านับวันยิ่งหนักเลยนะฮะเปลี่ยนไอทอนเป็นไอทาเปลี่ยนไอทาเป็นไอเท้งกูว่าเหมือนมึงส่งผ่านลิเกกันแต่ละคณะ คือมึงตอบได้แบบเนี้ยกูแบบมึงพิมพ์นิยมสุดๆเลยวะ เอากูพูดตรงๆนะอ่ะมึงเดินเข้าไปเนี่ยชาวบ้านเนี่ยนะฮะชาวบ้านร้องหิวน้ำหิวข้าวนะฮะมึงเดินเข้าไปบอกว่าคุณป้าครับ แค่มองแววตาคุณป้าเนี่ยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าคุณป้าน่าจะอิ่มแล้วใช่ไหมครับ แค่ผมมองแววตาคุณป้าเนี่ยนะครับมันก็สำคัญกว่าการแจกอาหารและน้ำ ปวดหัวกับพรรคมึงจริงวะ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่นิสากันนะครับขอบคุณมากๆนะครับคือมึงเอาตรรกะไหนมามึงเอาตรรกะคือเรื่องของการช่วยเนี่ยนะครับมึงไม่ต้องส่วนคือเรื่องของการพ่อบอกว่าตรรกะส้มไม่มีน้ำใจ คือมันก็ไม่เคยมีน้ำใจมันก็เห็นแก่ตัวอย่างนี้อยู่แล้วพ่อเพราะว่าตอนมันพาเด็กไปชิบหายมันก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเด็ก นะฮะแล้วมึงลงไปทำไมครับคือมึงลงไปทำไมครับมึงแค่ไปมองตาผู้ประสบภัยแค่นั้นเหรอฮะ คือพี่นุชชี่ครับส้มบอกไม่มีอำนาจคือการแจกข้าวของต้องใช้อำนาจเหรอครับ ผมพิมพ์เข้าไปในแอปฟ้าผมตั้งคำถามว่าเงินที่บริจาค20ล้านมา ไม่เอาไปช่วยคนประสบภัยน้ำท่วมสักหน่อยเหรอ มันแคปโพสต์ผมไปแล้วก็ไปโพสต์ในแอป X แล้วก็แขวนผมนะฮะแล้วก็บอกว่าไอ้กบมโนถามแบบไม่มีสมองถามแบบโง่ๆผมโพสต์ว่าเงินที่รับบริจาคจากประชาชนมา20ล้านเนี่ยนะครับ20กว่าล้านเนี่ยนะฮะไม่เจียดไปช่วยนะฮะผู้ประสบภัยสักนิดหนึ่งหรอผมบอกว่าถามเป็นความรู้ มันบอกว่านะฮะพี่เคสสวัสดีครับผมมันบอกว่าถามแบบโง่ๆไม่มีสมองนะฮะคือกูแค่ถามเฉยๆคือมึงไม่ช่วยก็เรื่องของมึงกูก็แค่ถามว่าเงินที่มึงมาได้ตั้ง20ล้านมึงไม่เจียดสักล้านหนึ่งไปช่วยสักนิดเหรอมึงไม่ช่วยก็เรื่องของมึงเพราะมันเป็นเงินของมึงกูก็ไม่ได้จ่ายให้พรรคมึงครับผมนะฮะแต่เห็นบอกว่าเป็นพรรคประชาชน คือมันไม่ช่วยก็เรื่องของมึงครับแต่กูก็แค่ตั้งคำถามเพราะกูก็เป็นประชาชนคนหนึ่งมึงก็เป็นสสกูก็แค่ถามว่ามึงไม่เกียรติไปช่วยสักนิดนึงหรอก็แค่นั้นเองนะกูจะได้รู้ว่ามึงไม่ได้มีน้ำใจ ไอ้กบมโนมันไม่มีสมองมันไม่ได้อ่านหรือไงว่าพรรคเขาชี้แจงแล้วว่าเขาแจกแจงงบประมาณในเรื่องของเงินรับบริจาคไปใช้ด้านอะไรบ้างเป็นกิจกรรมของพรรคนะกิจกรรมหาส้นตีนอะไรครับ เป็นการวางรากฐานเพื่อเล่นการเมืองนะฮะเป็นการนำไปบูรณะ องค์กรห่างเหวส้นตีนนะแล้วมึงเคยตรวจสอบพรรคมึงไหม นะฮะมึงขนาดว่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมมึงยังเห็นกิจกรรมพรรคมึงสำคัญกว่าอีกอะมึงคิดดูแล้วกัน คือที่กูถามเนี่ยกูไม่ได้ไปเดือดร้อนกับเงิน20กว่าล้านมึงหรอกนะครับแต่เห็นมึงบอกว่ามึงตั้งชื่อพรรคว่าประชาชน แล้วรัฐบาลมีงบในมือไม่ช่วยเหรอมีน้ำใจเขาก็ช่วยอยู่ไงพี่นะฮะแล้วผมถามพรรคพวกส้มไม่ช่วยแล้วผมผิดตรงไหนอะ รัฐบาลเขาก็ช่วยอยู่แล้วเขาก็ช่วยเห็นไหมน่ะเขาก็ไปนั่งผัดข้าวแบบไม่เปิดเตาแก๊สอยู่น่ะ ถ้าหงทหารเขาก็ช่วยอยู่แล้วทุกคนเขาก็ช่วยหมดดาราบินบรรลือฤทธิ์อะไรเขาก็ช่วยผมก็แค่ถามพรรคส้มที่ตั้งชื่อว่าพรรคประชาชนแล้วไม่เจียดเงินไปช่วยประชาชนบ้างหรอ นะฮะทำไมรัฐบาลไม่ช่วยคือมึงก็ต้องไม่ช่วยว่างั้น ทำไมรัฐบาลไม่ช่วยทำไมคนนู้นไม่ช่วยล่ะทำไมไม่นู้นไม่ได้อ๋อสรุปแล้วก็คือถ้าคนอื่นไม่ช่วยมึงก็ไม่ช่วยว่างั้น คือตรรกะมึงตรรกะอะไรของมึงครับ กูบอกแล้วกูไม่ได้ยุ่งกับพรรคเงินบริจาคพรรคมึงกูไม่ได้สนใจแต่กูตั้งคำถามเพราะมึงบอกว่ามึงเป็นพรรคประชาชนนะฮะมึงเป็นพรรคประชาชนแต่ประชาชนที่เดือดร้อนบางจังหวัดคือส้มทั้งจังหวัดบางจังหวัดที่โดนน้ำท่วมเขาเลือกมึงมาแต่มึงลงพื้นที่ไปทำอะไรไปมองแววตาเขา แค่ได้มองแววตาของเธอนั้นแค่นั้นนะ คือแค่นั้นคือเขาอิ่มเหรอ มึงคือคนเดือดร้อนเนี่ยเขาติดอุ้ยขอบคุณครับเอนะมึงคือคนเดือดร้อนอยู่บนหลังคาเนี่ยนะครับ 2-3 วันเนี่ยเขาไม่ได้กินน้ำเขาไม่ได้กินข้าวนะฮะเพราะนั้นมึงลงไปเนี่ยอย่างน้อยมึงมีอะไรติดไม้ติดมือเป็นกำลังใจให้เขาเนี่ยเป็นสิ่งของเนี่ยนะครับผมนะฮะขอบคุณพี่เจนมากๆครับผมขอบคุณพี่เจนมากๆครับผมนะฮะมันจะดีกว่าไหมถ้ามึงช่วยให้เขามึงบอกว่าจะทำให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เรื่องแค่เนี้ยมึงยังละเลยเลยควาย เรื่องแค่นี้มึงยังละเลยเลยแล้วมึงก็บอกว่าไม่อยากสร้างระบบอุปถัมภ์มึงไม่ต้องคิดแล้วเรื่องอุปถัมภ์บุญคุณมึงช่วยใสๆมึงช่วยเป็นไหม นะฮะมึงช่วยใครจะด่ามึงก็แล้วแต่มึงช่วยใสๆเนี่ยมึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะมึงแค่ช่วยเขาเนี่ยเอาน้ำเอาข้าวเอาอาหารแห้งไปเนี่ยมึงคิดไม่เป็นเหรอครับ งั้นโอเคงั้นมึงไม่ต้องออกนโยบายช่วยเหลือประชาชนมาเพราะรัฐบาลเดี๋ยวงั้นรัฐบาลทุกรัฐบาลที่ออกมาก็คือไม่ต้องช่วยประชาชนไม่ต้องมีสวัสดิการไม่ต้องช่วยแรงสิ้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นระบบอุปถัมภ์ นะฮะถ้าหงทหารก็ไม่ต้องช่วยเพราะอะไรเพราะเป็นระบบอุปถัมภ์ พอดีนโยบายของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ เขารัฐบาล อนาคตนะถ้ารัฐบาลพรรคประชาชนได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลนะฮะทหารก็จะไม่ช่วยแล้วเพราะว่านโยบายของเขาก็คือห้ามช่วยเหลือประชาชนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นระบบอุปถัมภ์ แล้วก็เดี๋ยวมันจะไปมีบุญคุณกันนะฮะ ถ้าแสดงว่าคนที่ช่วยอยู่ก็คือโดนด่าหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทหารที่ช่วยเหลือว่ายน้ำไปคือมึงด่าหมดเลยว่าอ๋อนั่นคือระบบอุปถัมภ์ แล้วอุปถัมภ์มันผิดตรงไหนอะฮะ พระราชาอุปถัมภ์นะฮะลูกในบ้านพระราชาอุปถัมภ์ประชาชนของพระองค์แล้วมันผิดยังไงอะฮะ พระราชาเวลาเขาให้ท่านไม่ได้มาทวงบุญคุณเหมือนที่ไอประชาชนด้อมกีบคุยอุ้ยพี่บี โอ้ยขอบคุณปราสาทด้วยนะครับผม ขอบคุณปราสาทนะครับผมนะฮะสถานที่รักษาโรคประสาท ขอบคุณนะพี่บีขอบคุณมากๆครับผม มานี่ดีนะมันไม่มีเสียงประสาทแต่ถ้ามันมีเสียงนี่ตกใจแล้วนะ คือมันผิดตรงไหนฮะพี่อุปถัมภ์ลูกพี่พี่อุปถัมภ์คนที่พี่รักพี่อุปถัมภ์คนที่ห่วงใยนะครับคือมันผิดตรงไหนล่ะฮะนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนผมบอกแล้วว่ากูไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่แค่มึงตั้งชื่อว่าพรรคประชาชนไง พอมึงตั้งชื่อว่าพรรคประชาชนกูก็คิดว่ามึงจะทำเพื่อประชาชนมากกว่านี้ นะฮะเหมือนที่มึงคุยโวโอ้อวดนะฮะ ขอบคุณกล่องด้วยนะครับพี่ๆนะฮะกล่องจากพี่บีนะฮะ 3,000 เหรียญนะฮะ พี่บีบอกว่าอยากจะให้ช่องกบมโนขึ้นนะฮะประชากรขึ้นไปถึง10,000 คน พี่ๆฝากขอจอขอใจด้วยนะครับพี่ๆนะฮะฝากขอจอขอใจด้วยเด้อนะฮะผมใครที่เข้ามาแล้วนะฮะ นะฮะคนละป๊อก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 นะครับเดี๋ยวนี้มีเครื่องขอจอขอใจนะครับเครื่องไม่ถึง100นะฮะไม่แนะนำให้ซื้อนะครับแต่ถ้าปวดมือก็ซื้อมาดีกว่า ขอบคุณด้วยพี่นะฮะนะครับแต่ถ้าซื้อแล้ว ลำบากไม่ต้องซื้อนะ เล่น TikTok เล่นให้สนุกนะฮะเล่น TikTok เล่นให้สนุกนะครับเล่นแล้วทรมานไม่ต้องเล่นนะฮะนะฮะส่งของขวัญแล้วเครียดไม่ต้องส่งนะครับส่งของขวัญแล้วถือว่าช่วยเหลือ support ช่องน้องก็ขอบคุณมากนะครับแต่ถ้าส่งแล้วพี่ต้องเป็นหนี้เป็นสินต้องไปเสียตังค์ต้องไม่มีข้าวกินไม่ต้องส่งนะ ไม่ต้องส่งเลยนะครับผมนะครับแค่พี่ช่วยน้องเคาะจอเคาะใจช่วย แชร์ช่วยอะไรก็น้องก็ดีใจตายห่าแล้ว ขอบคุณมากๆครับ 1,000 แชร์ขอบคุณมากๆครับผม มันเอาผมไปแขวนในแอป X นะฮะแล้วก็บอกว่านะฮะคำถามมึงเนี่ยเป็นคำถามที่ไร้สมองนะฮะมึงไม่ได้ดูหรอว่าพรรคกุ๊กไก่นะฮะหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันเขาแจกแจงค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรบ้างนะครับคือมันไม่ได้เกี่ยวว่ามึงจะแจกแจงเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรบ้างครับมันเรื่องของมึงครับนะฮะกูมีสิทธิ์ถ้ากูไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามมึงก็อย่าใช้คำว่าความเท่าเทียมเลยครับ เพราะแค่กูตั้งคำถามกับพรรคมึงมึงยังเอากูไปแขวนยังเอากูไปด่าไอ้ควาย เดินลุยน้ำแล้วก็บอกว่าสำคัญกว่าการช่วยเหลือนะฮะข้าวสารอาหารแห้งนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆคือไปมองแววตาเขา มึงลองนึกสภาพเนี่ยนะฮะนักการเมืองทุกคนเดินไปมองแววตาเขาหมดเลย ลืมตาหน่อยจ้าลืมตาหน่อยขอมองแววตาหน่อยนะ สำคัญกว่าเรื่องแจกอาหารคือนักการเมืองมองแววตาประชาชน ทุกคนลืมตานะสสมามองแววตาทุกท่านแล้ว